สวัสดีค่ะ พบกับช่อง LIS Kpru วันนี้ก็จะมาแนะนำหนังสือวรรณกรรมซีไรต์ยอดนิยมนะคะ ว่าเรื่องไหนน่าค้นหาเรื่องไหนน่าติดตาม ไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูเรื่องที่หนึ่งกันเลยนะคะ เรื่องความสุขของกะทิค่ะ เป็นของงามพันเวชชาชีวะ มีการดำเนินเรื่องอย่างเรียบง่ายแต่งดงามค่ะ ความสุขของกะทิถูกตีพิมพ์มากกว่า หนึ่งร้อย ครั้งแล้ว และได้รับรางวัลซีไรต์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยเนื้อหาว่าด้วยเรื่องของเด็กหญิงวัยเก้าขวบคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในสังคมชนบทอันแสนจะสงบสุข อ้อมล้อมด้วยคุณตา คุณยาย แต่เธอก็ยังโหยหาแม่อันเป็นที่รักยิ่งของเขา โดยเนื้อเรื่องดำเนินอย่างเรียบง่าย และค่อยๆคลายปม ให้ผู้อ่านว่าสุดท้ายแล้วความสุขคืออะไรคะ เหมาะสำหรับการอ่านหนังสือที่มีช่วงเวลาสั้นๆค่ะ เรื่องที่สองนะคะ เรื่องความน่าจะเป็นของปราบดาหยุ่น ถ้าใครได้อ่านหนังสือซีไรต์เล่มนี้แล้วก็จะมีเรื่องราวที่หลากหลายตลกร้ายไม่เหมือนใครค่ะ เพราะวรรณกรรมเรื่องนี้รวม สิบสาม เรื่องสั้นเข้ามาอยู่ด้วยกันในนี้ เหมือนจะมีอะไรซ่อนอยู่ หรือไม่มีก็ขึ้นอยู่ผู้อ่านว่าจะตีความอย่างไรนะคะ หากใครชอบความแปลกใหม่ หรืออยากลองของใหม่ๆ ก็มาอ่านหนังสือเล่มนี้ได้นะคะ มีความตลกหลายไม่เหมือนใครค่ะ เรื่องที่สาม เรื่องซอยเดียวกัน เป็นของวานิชจรุนกิจอนันต์ เป็นหนังสือประเภทเรื่องสั้นค่ะ จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับกลวิธีที่แปลกใหม่ มีความสร้างสรรค์ที่แตกต่าง สะท้อนชีวิต ชวนคิด ชวนให้ค้นหาค่ะ หากใครชอบคิดหรือค้นหาอะไรก็มาอ่านเรื่องนี้ดูได้นะคะ หากใครสนใจก็อย่าลืมไปอ่านกันดูนะคะ ก็มีทั้งเนื้อหาที่แบบหลากหลายค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ช่อง LIS Kpru ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ